จังซี่แล้วครับผม อีกแล้วครับท่าน
โอ้รอบนี้เพิ่นจัดปลากดครับพี่น้อง แต้มที่สามปลากดเพิ่นโอ้ย
ผมเหงือเขียดก็จะหอยลักษณะนี้ครับผม เอ่อ นึกว่าแต่ปลาช่อนครับผมปลาบูหนึ่งตัวครับผม สวัสดีครับ อี พี นี้ก็มาพอกับช่างพันธ์ คนพลัดถิ่นหาอยู่หากินวิถีธรรมชาติอีสานครับผม มื้อนี้ได้ออกมาปักเบ็ดครับผม อยู่อำเภอสองพี่น้องครับผมหลังจากที่บ่ได้มาโดนแล้วครับผมแต่เมื่อบานเมื่อซองหลังปีใหม่นี่กำลังมาลองใส่เบ็ด เบิ่งครับผม ก็รอดูเบิ่งว่าสิพอมีแต้มบ่ครับผมว่าจะใส่เบ็ดใส่เหงือเขียดครับผม แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็สิ ทอดแหหว่านแหแหน่ครับผม ก็คอยดูครับผมว่าสิพอมีแต้มบ่ครับผม สวัสดีครับ ครับผม เบ็ด แบบแถวบ้านเฮาครับผม มาลองมึงว่า พอมีแต้มบ่ครับผม ใส่เหงือเขียดครับผมเดี๋ยวกลางคืนค่ำๆเขียดห้องแล้วค่อยหาอะไรใส่เอาครับผม โอ้ปรากฏไหมเนี่ยปรากฏครับผม หมานหมานครับรอบแรกครับผม ตัวแรกแหกหมานครับผม ได้หนึ่งตัว โอ้ขึ้นยาก ไปส้มไปส้ม ปรากฏครับผม ปรากฏว่าอีกแล้วแจ๋ว ผมเหงือเขียดก็จะหอยลักษณะนี้ครับผม เอ่อหากินหายากครับผมโมเมนยาดามหนาด้วยครับผมนะ แล้วนั้นเราก็ ใส่ครับผม ครับผมอย่าให้จมแห้งครับผม ใครเคยใส่น่าจะหูครับผม ประมาณนี้ครับผม
เอาหลังนี้ ถือเบ็ดครับผมปลาถืออยู่ครับนี่ อู้นะดินดูดูดูอยู่คุณนะ
มานมานมาน
โอ้ ย
โอ้บ่ใหญ่ปานใดปอกปอกครับผมอืม ปอกปอก
อืมใส่งามๆครับพอปนอยู่ดอกครับใส่เนี่ย
รอบ
แต้มแล้วแต้มสามบ่เนี่ย
เต็มสามรอบเด็กรอบเด็ก
ถือว่า เดี๋ยวปนแล้วใส่นี่ สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับผม มาอีกแต้มครับผม ใส่ กำลังใหญ่ครับผม
ใส่ปอก
นี่
ว่านะ
ดูงามๆครับ
คือเก่า
แต้มแต้มสี่ <laughs> มาเรื่อยๆครับผมนี่เป็นเวลาหาทุ่ม ปลากะ มีถือมีบอเฮือนแหละครับ หลุดกันจนหอดเสาแล้วครับมื้อนี้
อีกแล้วครับท่าน
โอ้ รอบนี้เพิ่นจัดปลากดครับพี่น้อง แต้มที่สามปรากฏเพิ่นโอ้ย
ได้ลุ้นได้ลุ้นครับ
งาม ใส่งามๆครับผม
เนี่ย เกือบเกือบบ่อยู่วะ
เออ โอ้สามตัวแกงสมัยสมยิ้มอยู่เด้อ มีแต่ใส่เดียวกันเลย ใส่ไก่เคียงกันนะครับ หน้ามันขึ้นเนี่ย ปลากดมันก็มา
ครับผม ก็ประมาณตีหนึ่งแล้วครับผม หลังจากที่ไป การเบ็ดมารอบสองสามรอบครับผมเลิกแล้วจะได้พักผ่อนครับผมมื้อเช้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม ครับผมแจ้งออกแล้วเดี๋ยวจะได้ออกไปหา เบิ่งเบ็ดครับผมตอนเช้า มาดูว่าสิพอมีแต้มบ่ครับตอนเช้าครับผมหลังจากเมื่อคืนก็ได้มาประมาณ สามสี่แต้มครับผม จิบกาแฟจักหน่อยครับผม การเบ็ดตอนเช้าครับ โอ้ถือครับพูดอ่ะ ไอช่อนปอกปอก ครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผมตอนเช้า ยังเบื้องหลังต่อไปครับผม โอ้ปอกคอครับผม ผมเป็นไงเป็นไงครับผม ครับผม นึกว่าแต่ปลาช่อนครับผมปลาบูหนึ่งตัวครับผมติดคิว สวยๆครับผม อ่ะสรุปแต้มครับมองไส้เบ็ด ไส้มองแน่ ปลาคอแน่ ปลาตะเพียน ครับ บอกปานไหนดอกครับมันนี่ ปลากดสองตัว สรุปแต้มสุ่มกกว่าครับผม เดี๋ยวไปขยายออกไปมองไม้แล้วครับผมไปหาวานแหก่อนบาทนี่ ตัวนี้ก็พอได้ปนนะครับในตัวนี้ตัวนึงครับนะ
คนในตุ่ม ปรากฏแล้วใส่งาม
ตัวนี้ก็ใส่หม่องเก่าเส้น
ครับผมขอบคุณนานาเพื่อนๆฟิชชิ่งทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่างพันธ์
อ่า
คนพลัดถิ่นหาอยู่หากินธรรมชาติอีสานครับผม
ไม้กว่ากับเบิดแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปไม้ใหม่ครับผม
อี พีนี้ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม